La Vie en Rose เห็นไหมคะ อะไรนะ ทางเดินกุหลาบ <laughs> เห็นไหมทุกคน ทางเดินกุหลาบสำหรับฉัน พาดูต้นไม้เขียวๆ ดอกไม้เขาจัดไว้ที่ ข้างบ้านนะคะ จะได้สดชื่น สวยไหมทุกคน ต้นไม้ มาค่ะ เทสซี่จะพาเดินผ่านต้นไม้แล้วก็ทางเดินแล้วก็ มาดูต้นไม้สีขาวๆกันไหม สวยไหม ทางนี้ไม่เคยเดินนะเนี่ย โห นี่ เป็นอะไรเนี่ย สิ่งก่อสร้างอะไรก็ไม่รู้ นี่บ้านนี้ก็มีต้น ดอกสีขาวๆเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ บานเต็มต้นเลย บานสะพรั่งเลยเนี่ย เสี้ยมาให้ดูตรงนี้แหละ ไกลๆ เห็นไหม สวยไหม เป็นไงคะทุกคน สวยไหม สวยนะ เราก็เดินออกทางเดิน ไปกลับบ้านกัน ใกล้จะถึงบ้านละ ข้ามถนนไปก็ถึงแล้วค่ะทุกคน จะพามาดูดอกไม้สีชมพูก่อน นี่ต้นใหญ่ ไหม La Vie en Rose <laughs> ทางเดินด้วยกลีบกุหลาบนะ ไม่ใช่กุหลาบอันนี้ มันซากุระไหม เห็นไหมทุกคน สวยไหม งดงามใช่ไหมล่ะ นี่มันกำลังร่วงนะเนี่ย แดดบัง แสงแดดบัง แสงแดดบัง ซูมใกล้ๆสิ นี่ละใกล้ งดงามเนาะทุกคน บางวันก็ทำอาหารบางวันก็ไม่ได้ทำค่ะ วันนี้จะ กินข้าวผัดสเปนค่ะ ข้าวผัดสเปนก็มีทั้งปลา มีทั้ง กุ้งหอยนะคะ อาหารทะเล ปลาหมึก แล้วก็ไก่ อาหารข้าวผัดสเปนค่ะ ไปล่า นะคะ อันนี้แช่แข็งไว้ค่ะ แบบว่า Delivery ค่ะ เขาสั่งแล้วเขามาส่งถึงบ้านเลย เดี๋ยวเทสซี่จะเอา ใส่กระทะเลยนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ มันก็จะแช่แข็งมา มันก็จะแยกกันนะคะ มันจะไม่เป็นน้ำแข็ง แบบนั้น มันแข็งแต่ว่ามันไม่ได้แบบเป็นน้ำแข็งให้เห็นเลยนะคะ มีปลา มีปลาหมึก น้ำลายไหล กุ้งค่ะ ไก่ เขาก็สุกมาแล้วบ้าง สุกมาบ้างแล้วนะคะ บางอัน บางอันก็ยังไม่สุก อันนี้ก็เป็นผัก เป็นพริกหยวก อันนี้ก็ ถั่วลันเตานะคะ นี่ค่ะ เทสซี่ก็จะ ปิดฝาเข้าไว้ ไฟกลางนะคะ 20 นาที แล้วก็ค่อยมาดูค่ะ 20 นาที 10 นาทีก็มาคนทีหนึ่งก็ได้ค่ะ 20 นาทีแล้วค่ะทุกคน เป็นไงคะ สุกแล้วเห็นไหม นี่ปลา เทสซี่จะคนมันหน่อย น้ำก็ไหลออกมา ก็โอเคละ เทสซี่จะ อันนี้ก็กุ้งยังไม่สุกดีนะคะ เทสซี่ว่าอีกสัก 10 นาทีนะ กำลังดี เอาไว้สุกนะคะทุกคน เพราะว่าเทสซี่ใช้ไฟกลางไง ถ้าไฟแรงก็จะเร็ว แต่ว่าไฟแรงก็ต้องคนก้นไว้บ่อยๆ อันนี้เนี่ยปลาก็ยังไม่สุกดีเท่าไหร่กุ้งอีก เทสซี่จะเอาไว้อีกสัก 10 นาทีค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ 10 นาทีผ่านไป สุกแล้วค่ะ เห็นปลาไหมคะ ปลาเป็นสีขาวแล้ว กุ้งก็หดแล้วเป็นสีชมพูเรียบร้อยค่ะ พริกหยวกของเราก็นุ่มแล้วนะคะ ถั่วก็เหมือนกัน ปลาหมึกก็หดตัวแล้ว ทุกอย่างพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ น้ำลายไหลหิว <laughs> ทำงานเลิกงานกลับมาก็หิวแล้วค่ะทุกคน ไปกินกันค่ะทุกคน บอน a ปิติ ไปค่ะ อึ๊บ โอ้ย หนักเหมือนกันนะเนี่ยใหญ่มากเลย เรียบร้อยค่ะ จานพร้อม